เปลือกไข่นั้นมีประโยชน์มากมายสำหรับต้นไม้ เพราะว่าในเปลือกไข่นั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุแคลเซียมที่เป็นประโยชน์กับต้นไม้ ช่วยบำรุงราก และเมื่อนำไปผ่านความร้อนก็จะเกิดกำมะถัน ช่วยไล่แมลงที่มารบกวนและกัดกินต้นไม้ได้ ทั้งช่วยเสริมสร้างเซลล์ บำรุงราก เร่งดอก สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI ค่ะ คุณผู้ชมคะ เวลาที่ทำอาหารเมนูไข่ หลังจากตอกไข่เสร็จแล้ว แอดมินอยากถามว่า เปลือกไข่ เพื่อนๆโยนทิ้งขยะเลยไหมคะ แอดมินก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เปลือกไข่นั้นมีสารพัดประโยชน์มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะนำมาทำเป็นปุ๋ย บำรุงต้นไม้ เร่งใบ ช่วยไล่ศัตรูพืช ซึ่งคุณผู้ชมที่รักต้นไม้ห้ามพลาดเลยนะคะ ว่าประโยชน์ของเปลือกไข่นั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง รวมถึงเคล็ดลับวิธีการทำปุ๋ยเปลือกไข่ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ 5 ประโยชน์ของเปลือกไข่ ประโยชน์ข้อที่1นะคะ เปลือกไข่สามารถนำมาทำกระถางเพาะเมล็ดได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เปลือกไข่ทั้งฟอง สามารถนำมาทำกระถางเพาะต้นกล้าได้ค่ะโดยการนำเปลือกไข่มากระเทาะเอาเฉพาะส่วนบนออก หรือก่อนที่จะใช้ไข่เพื่อนำมาปรุงอาหาร ก็ใช้ในการเจาะด้านบนแทนการตอกนะคะ จากนั้นก็เจาะรูด้านล่าง พร้อมกับนำไปล้างให้สะอาด เพียงเท่านี้ก็สามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ เวลานำไปใช้ก็เพียงแค่ใส่ดินลงไปในไข่ แล้วนำเมล็ดมาฝัง เพียงเท่านี้ต้นกล้าก็จะเติบโตอย่างแข็งแรง ซึ่งเปลือกไข่นี้ก็สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ แล้วสารอาหารที่ได้รับจากเปลือกไข่ก็มีประโยชน์กับพืช แถมยังช่วยประหยัดเงิน ไม่ต้องซื้อแผงเพาะต้นกล้าด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่2 เปลือกไข่ช่วยไล่ศัตรูพืช หลายๆท่านที่รักต้นไม้คงต้องมีปัญหาที่พบบ่อย นั่นก็คือเรื่องศัตรูพืช ซึ่งหลายๆท่านก็ต้องพบเจอใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนบุ้งหรือหอยทาก ที่มักจะเข้ามากัดกินใบไม้ของเรา ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่อยากจะใช้สารเคมี แต่การใช้เปลือกไข่นั้นช่วยได้ค่ะ และเป็นมิตรกับต้นไม้ของเรา วิธีทำเพียงแค่นำเปลือกไข่มาทุบ แต่ไม่ต้องละเอียดมากทุบพอหยาบๆหน่อยนะคะ จากนั้นให้นำไปโรยที่หน้าดิน หรือนำไปโรยรอบต้นไม้นะคะ จากนั้นการใช้เปลือกไข่หยาบๆที่โรยบริเวณรอบๆต้นไม้นั้นนะคะ จะช่วยป้องกันหนอนหรือหอยทาก เพราะว่าผิวของมันไม่สามารถป้องกันความแหลมคมของเปลือกไข่ได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ในเปลือกไข่ยังมีกำมะถันที่ช่วยไล่พวกแมลงและเพลี้ยให้ออกห่างจากต้นไม้ได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 3 ทำปุ๋ยเปลือกไข่ ช่วยบำรุงต้นไม้ให้สวยงาม ปุ๋ยเปลือกไข่สามารถช่วยให้ต้นไม้ได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้น ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตสวยงามดีค่ะ โดยมีอยู่ 2 วิธีค่ะ คือวิธีที่ 1 ปุ๋ยเปลือกไข่ วิธีทำ นำเปลือกไข่มาทุบให้ละเอียด หรือมีขนาดเล็ก จากนั้นให้นำไปโรยลงดิน หรือโรยลงกระถางต้นไม้ หรือนำมาผสมกับปุ๋ยหมักกับวัสดุปลูกค่ะ เพราะสารอาหารในเปลือกไข่มีแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงโตไว แล้วทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้ผักเจริญเติบโตกว่าเดิมค่ะ วิธีที่ 2 ทำปุ๋ยน้ำ วิธีทำก็เพียงแค่ให้ใช้เปลือกไข่ประมาณ 5 ฟอง แล้วก็น้ำสะอาดประมาณ 0.5 ลิตร หรือ 500 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นให้นำเปลือกไข่มาทุบและบดให้ละเอียด แล้วนำไปแช่ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมเอาไว้ในภาชนะ ระวังอย่าให้เปลือกไข่ลอยขึ้นมานะคะ ให้กดให้เขาจมลงค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้มิด แช่ไว้ประมาณ 5-6 วัน ก็จะได้ปุ๋ยน้ำ ลักษณะสีขาวขุ่น สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ โดยวิธีใส่ปุ๋ยน้ำนั้นนะคะ ให้เทปุ๋ยน้ำผสมกับน้ำเปล่าอัตราส่วน 1:1 ค่ะ อาจจะนำไปใช้รดต้นไม้ หรือนำไปแช่ต้นไม้ได้ค่ะ โดยใช้อัตราส่วน 1:1 แช่ไว้อย่างนั้นประมาณ 5-6 วัน จากนั้นก็ให้เทน้ำออกแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ แล้วให้นำต้นไม้ที่เราแช่ในน้ำไปแช่น้ำปกติเหมือนเดิม แล้วควรเปลี่ยนน้ำต้นไม้ทุกสัปดาห์นะคะ และใส่ปุ๋ยทุก1เดือน แล้วต้นไม้ที่เราปลูกก็จะโตไวแล้วก็สวยงามค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 4 สเปรย์เปลือกไข่กำจัดมด เปลือกไข่สามารถนำมาทำเป็นสเปรย์เปลือกไข่ได้ค่ะ เพื่อใช้ในการกำจัดมด ซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆนะคะ คือให้ใช้เปลือกไข่บดละเอียด1ส่วน และน้ำเปล่าอีก2ส่วน นำมาผสมให้เข้ากัน แล้วทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมง จากนั้นก็ให้ใส่ขวดสเปรย์ แล้วนำไปฉีดบริเวณที่มีมดเดินผ่านเป็นประจำค่ะ เพียงเท่านี้มดก็จะหายไป แล้วก็จะช่วยกำจัดปัญหากวนใจเรื่องมดได้แล้วค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 5 ช่วยทำความสะอาดของใช้ที่มีคราบฝังลึก ของใช้ในบ้านเราสารพัดอย่าง โดยเฉพาะในห้องครัว หลังทำอาหารบางทีก็มีคราบที่ยากต่อการทำความสะอาดใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเศษเปลือกไข่ที่เหลือนั้น สามารถนำมาใช้ทำความสะอาดได้เหมือนกันค่ะ เช่น การกำจัดคราบดำที่ก้นหม้อ หลังการปรุงอาหาร ที่เราต้องใช้แรงขัดก็สามารถใช้เปลือกไข่เป็นตัวช่วยได้ค่ะ โดยให้ผสมเปลือกไข่กับน้ำยาล้างจาน แล้วใช้ฟองน้ำขัดออกได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระ ต้นไม้มงคล ว่านมงคลความรู้ ความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ